สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงงัวนะครับ เป็นงัวโครงใหญ่นะครับ เป็นงัวสายบรามันนะครับ ของเสี่ยแดงอยู่บ้านหนองเหมียดแอ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ พี่น้อง เออครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับอันนี้เป็นเป็นลูกสะใภ้เพิ่นบ่ครับนี่
จ้านี่เป็นลูกสะใภ้ของเสี่ยแดงจ้า
ครับเป็นลูกสะใภ้ของเสี่ยแดงซอยแนะนำงัวให้ให้ฟังนะครับ ตัวนี้ซื้อมาหลายปานใดครับ ตัวข้อดังๆนี่
ข้อดังๆนี่ซื้อมา สามตัวนี่แสนแปดจ้า
แสนแปดนะครับ
จ้า
สามตัวนี้คือตัวข้อดังๆนี่นะครับ พี่น้อง
จ้า
นี่นะครับ พี่น้องแสนแปด อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแม่สาวบ่ครับนี่
จ้า แม่สาวมีลูกค่าท้อง
จักเดือนครับ ลูกอยู่ในท้องนี่
ลูกก็ได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วจ้า
ลูกประมาณเจ็ดเดือน ลูกของตัวตัวใดครับ ตัวพ่อมัน
ซีไว้
ซี วาย
จ้า
ทับกับ ซี วาย
จ้า
มีใบรับประกัน
มีใบรับประกันเรียบร้อย
มีใบรับประกันหลอดเรียบร้อยเนาะ
จ้า
นี่นะครับ ราคาแสนแปดสามตัวนะครับ พี่น้อง นี่คือตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวใจเบื้องอีกตัวหนึ่งนะครับ
นั่น
ตัวไหนครับ
ต้นโตน้ำเจ้า
โอ้ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้แมนแมนบ่อ๋อ
แมน โอ้ยลูกครับ
นี่นะครับแสนแปด ตอนตอนซื้อมานี่ แม่นี่ยังเป็นงัวแม่แม่แม่สาวแม่นบ่
มอจะซื้อมาทองมาน้ำเขา
โอ้แสดงว่าสรุปว่าเป็นงัวสี่ตัวตัวสนะ
จ้า
เป็นงัวสี่ตัวนะครับ เพราะว่ามันท้องอยู่ในท้องนะครับ นี่แสนแปดนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวแม่ข้อด่างนี่นะครับแล้วก็ตัวแม่นั่นที่ท้องเจ็ดเดือนกับลูกน้อยตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เพิ่นซื้อมาแสนแปดนะครับ พี่น้อง ซื้อมาจากไสครับจากคอกหรือจากฟาร์ม
ซื้อมาจากคอกเขาจ้ะ
จากคอกเขาเลยนะครับ บ่ได้ซื้อมาจากตลาดนัดงัวแมนแมนบ่
จ้า
ครับผมครับ
บ่ได้ซื้อมาจากตลาดนัด
ซื้อมาจากคอกจากฟาร์มเลยนะครับ พี่น้องขออภัยนะครับ ที่ผมบอกผิดนะครับ คอกกับฟาร์มกับอันเดียวกันนะครับ พี่น้อง นี่นะครับไอ้สองสองตัวนี่เดี๋ยวครับตัวตัวแดงๆครับตัวตัวขาวนี่เดี๋ยวราคาตัวใดนี่
สองตัวนี่ก็ตกแสน
ตกแสนกว่าบ่ครับ
จ้า
ครับ
ว่าโตเถิกนี่เจ็ดหมื่น
ตัวตัวตัวเถิกตัว ตัวนี้เนาะ
จ้า
ตัวนี้เจ็ดหมื่นนะครับ สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ
จ้า
เป็นบรามันนะครับ พี่น้อง มาอยู่น้ำเฮ้านี่หางขาดบ่ครับนี่
จ้า
โอ้นั่นนะครับ หางขาด
เกาะเหล็ก
นะครับ มั่นคองมันลวดน้ำแม่นี่ซื้อมาจากบาทก็ครับนี่
แม่นี่หกหมื่นจ้า
แม่นี่หกหมื่น
จ้า
มีทองบ่ครับนี่
นี่จ้า
มีทองทองม่านนะครับ
ม่านลูก
ได้ได้จักเดือนแล้วนี่
อันนี้บ่มีใบจ้าเพราะว่าเขาบ่ฮู้
โอ
ซื้อ้มา
บอมีใบรับประกันนะครับ แต่ว่าทองนะครับ
แต่ว่าท้อง
สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ พี่น้อง
จ้า
นี่นะครับ ตอนเพิ่นซื้อมาสองตัวแม่ลูกนี่นะครับหกสิบสองนะครับ พี่น้องหกหมื่นสองพันบาทนะครับ พอมาอยู่น้ำเพิ่นมันก็ท้องอีกแล้วนะครับ แม่ขาวๆนี่นะครับ กับลูก ลูกกับลูกตัวแม่สูงประมาณร้อยร้อยสามสิบนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับนี่แม่นี่เป็นงัวไทยกลางนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้า ราคาหลายปานใดครับนี่ตอนซื้อมานี่
อันนี้เขาซื้อมาสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า
จ้า
ซื้อตัวเดียวบ่ครับนี่
จ้าซื้อตัวเดียวแล้วเขามาออกลูก ทับ
โอ้
เขามาทับแล้วก็มีลูกนี่ลูกน้อย
โอ้นี่ลูกลูกน้อยเขา
จ้าลูกน้อยได้เดือนหนึ่ง
ไอเดือนหนึ่งเป็นลูกของตัวไหนครับ ลูกน้อยนี่
ลูกน้อยกัน ทับธรรมดานะจ้า
ครับธรรมดาแบบบ้านๆเฮานะครับ
จ้า
เป็นลูกตัวเมียนะครับ
จ้า
ซื้อมาหลายปานใดก่อนตอนแรก
ตอนแรกซื้อมาสามหมื่นห้า
ตอนแรกซื้อมาสามหมื่นหาเป็นงัวแม่แม่สาวนะครับ
จ้า
สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ พี่น้อง เป็นงัวไทยกลางนะครับ นี่นะครับผ้ามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะหน้าตามันคล้ายๆชาโลเล่ผสมกับบรามันนะครับ พี่น้อง เป็นงัวแม่นะครับ ซื้อมาหลายปานใดครับนี่
ซื้อมาตัวนี้สี่สิบแปด
สี่สิบแปดนะครับ
จ้า
ซื้อมาสี่หมื่นแปด มีลูกหรือยังครับนี่
นี่แหละจ้าลูกอยู่ข้าทอง
ลูกค่าทองนะครับทองม่านมีใบรับประกันหลอดบ่ครับ
บ่มีจ้า
บ่มี มาทองอยู่น้ำเฮาหรือว่าทองอยู่กับเจ้าของเก่า
ท้องอยู่กับเจ้าของเก่าอันนี้เขาซื้อมาแต่ตลาดนัดจ้า
โอ้ซื้อมาจากตลาดนัด
จ้า
ได้มาจากตลาดนัดไหนครับ
ตลาดนัดบ้านหนองเหมือนแอนี่แหละจ้า
โอ้ตลาดนัดบ้านหนองเหมียดแอนะครับ บ้านหนองเหมียดแอมีตลาดนัดโคกระบือนะครับ พี่น้อง เออขอถามในตลาดนัดบ้านหนองเหมียดแอนี่มีมือมือใดครับ
ทุกวันพุธพฤหัสจ้ายามมื้อเช้า
ทุก ทุกวันพฤหัสยามมื้อเช้านะครับ พี่น้อง
จ้า
ราคานะครับ ขอย้ำนะครับ
สี่สิบแปดสี่หมื่นแปดพัน
ครับผมครับสี่หมื่นแปดพันนะครับ พี่น้อง สูงประมาณร้อยห้าสิบห้านะครับ โดยประมาณนะครับ พี่น้อง
แต่ว่าโค้งขาใหญ่
ครับ โค้งขาใหญ่นะครับ หน้าตา ลักษณะคล้ายๆชาโรเล่ผสมบรามันนะครับ พี่น้อง อ้วนท้วนสมบูรณ์ เป็นงัวแม่ม่านมีทอง แม่นี่เป็นงัวไทยกลางนะครับ ซื้อมาหลายปานใดครับนี่
ซื้อมาสี่สิบสองสี่หมื่นสองพันจ้ะ
ครับซื้อมาสี่หมื่นสองพันนะครับ ตอนซื้อมาตัวเดียวหรือสองตัวครับ
ซื้อมาตัวเดียวจ้ะบ่เขามาเลี้ยงได้สองอาทิตย์ก็ออกลูก
ก็ออกลูกเป็นตัวนี้นะครับ
จ้าตัวเถิกนี่
ลูกตัวเถิกนะครับ หรือตัวผู้นะครับ พี่น้อง ลูกตอนนี้ได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้สามเดือนจ้า
ตอนนี้ลูกได้สามเดือนนะครับ นี่นะครับสี่สิบสองเป็นงัวไทยกลาง สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ พี่น้อง เป็นงัวแม่ ตอนเพิ่นซื้อมานั่นมันมีทองนะครับ ซื้อมาอยู่น้ำเพิ่นได้สองอาทิตย์ก็ออกลูกเป็นโตตัวผู้นะครับ ราคาสี่หมื่นสองนะครับ พี่น้อง เหมาะสมกับราคาบอเบิงกันเอานะครับ สูงประมาณร้อยห้าสิบเป็นงัวตัวเมียนะครับ นี่นะครับ ลูกของแม่เมื่อกี้นี่นะครับ เบิ้งหนังเนื้อหนังเขานะครับ สิเป็นงัวใหญ่อยู่นะครับ หนังเหี่ยวย่นนะครับ น่าจะเป็นบรามันนะครับ พอของเขานะครับ เพราะว่าเจ้าของงัวเพิ่นกับบ่รู้ว่าท้องกับงัวตัวใดนะครับ ครับนี่อีกแม่แม่หนึ่งนะครับ พี่น้อง แม่นี่ซื้อมาหลายปานใดครับนี่
แม่นี่ซื้อมาสามสิบห้าจ้ะ
สามสิบห้า
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันนะครับ
จ้าตอนนี้ก็ท้องอยู่
ท้องจักเดือนเหรอครับนี่
ท้องได้ประมาณเดือนนี่แหละจ้าฮอตทับ
ทับกับตัวใดครับ
ทับกับบามัน เอฟ เค อหย่าง เค เอฟ เก้าแปด
โอ้ครับครับประมาณนี้เนาะครับเพราะว่าเจ้าของงัวเพิ่นก็จำบ่ได้นะครับ
จ้า
มีใบรับประกันหลอด
มีจ้ะ
ท้องได้ประมาณเท่าไหร่ก็ครับ
ประมาณเดือนนี่แหละจ้ะ
อ๋อท้องมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ราคาล่ะครับ ตอนซื้อมา
ซื้อมาสามหมื่นห้าพันจ้ะ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ พี่น้อง ครับส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ พี่น้อง จะเป็นงัวไทยกลางหรืองัวผสมนี่แหละครับ สีแดงงามนะครับ พี่น้อง เหมาะสมกับราคาที่เพิ่นซื้อมานะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ครับตอนซื้อมา
สามหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นงัวของเสี่ยแดงบ้านหนองเหมียดแอ ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ พี่น้อง ครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ้งคลิปนี้นะครับ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ภูดินน้ำนะครับ ผมจะได้เฮ็ดคลิปดีๆมีสาระเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปนะครับ ครับผมกจิล่าไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ ครับสวัสดีครับ